Hmm, do you have a moment? And this very second, I know you feel the beat. Mm, do you feel the rhythm all the way? Mm, can you see the vision?
นะติตันโต นะโมตันติ นะคือพ่อ
Everything in this world will be okay.
โมคือแม่ มาอยู่หัว สวัสดี ครับ
Can we be together?
ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน วันนี้ก็พบกับผมอาจารย์ฤทธิ์ หล่มสักอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เอาความรู้มาฝากนะครับ จะหยิบยกเอาหลักการพิจารณานะครับเหรียญหลวงพ่อทบ ออกวัดธงไทยยาราม จังหวัดพิจิตร ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ เพื่อนสมาชิกจดจำรายละเอียดเหรียญให้ดีนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เหรียญนี้สร้างด้วยเนื้อทองแดงนะครับ จะมีทองแดงกาไหล่ทองนะครับ กาไหล่เงินก็เจอบ้างแต่น้อยมากครับ ทองแดงล้วนๆก็เจอนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีอยู่สามแบบก็คือกาไหล่เงิน กาไหล่ทองและทองแดงนะครับ หลักการพิจารณาง่ายๆนะครับ จากธรรมชาติของเหรียญนะครับ อันดับแรกนะครับ เพื่อนสมาชิกจำหน้าหลวงพ่อให้ดีนะครับ ถ้าเป็นเหรียญกาไหล่ทองก็ให้จำกาไหล่ทองนะครับ กาไหล่ปีหนึ่งกว่าๆจะแห้งแล้วครับ แห้งสนิทนะครับ นี่คือธรรมชาตินะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ให้ดูผิวเหรียญชัดๆ ดูกาไหล่ทองเก่าชัดๆนะครับ นี่คือธรรมชาตินะครับของพระเหรียญพระปั๊มช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ จะเหมือนกันจะคล้ายกันทุกเกจินะครับ หลักการพิจารณาเบื้องต้นนะครับ จากธรรมชาติเหรียญก็คือหูเหรียญนะครับ จะวางอยู่บนขอบเหรียญนะครับ ลักษณะนะครับ แล้วก็จะมีเส้นวิ่งนะครับ ตรงขอบเหรียญนะครับ เส้นกลมนะครับ เส้นคมมากนะครับ วิ่งรอบเหรียญตรงบริเวณขอบเหรียญและหูเหรียญนะครับ แล้วก็จะเป็นเส้นคลื่นนะครับ เส้นคลื่นตรงเส้นเกศาหลวงพ่อ อันนี้ชัดเจนมากนะฮะ เหรียญแท้จะคมชัดลึกนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านล่างขอบเหรียญนะครับ จะมีเนื้อเกินเป็นก้อนๆอยู่ตรงขอบเหรียญด้านล่างนะครับ ตรงใต้คำว่า พุทธบาท นะครับ นี่แหละครับนะฮะเนื้อเกินอันนี้จะพบในเหรียญแท้ทุกเหรียญนะครับ เกิดจากแม่พิมพ์นะครับ แล้วก็จะมีรอยหนังช้างรอยย่นหนังช้างตรงบริเวณ อะไรหลวงพ่อตรงคอหลวงพ่อนะครับ แล้วเส้นสังคติ นะครับ จะเป็นคลื่นนะฮะเล็กๆคมชัดเจน นะครับ ด้านหลังนะครับ จะมีขอบเกิน โดยเฉพาะด้านบนนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวา นะครับ ต้องมีทุกเหรียญในเหรียญแท้นะครับ หัวเหรียญจะต่ำกว่าขอบ นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญพิเศษนะครับ ธรรมชาติแบบนี้หายากนะครับ ผมพื้นเหรียญตรงบริเวณคำว่าวัดใต้วัดนะครับ จะมีเส้นคลื่นหนามากครับ และจะมีอยู่จุดเดียวตรงนี้ นะครับ ในเหรียญแท้นะครับ นี่คือหลักการพิจารณาเหรียญเบื้องต้นนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าเพื่อนสมาชิกนะครับ ที่ได้ชมเทปนี้นะครับ คงจะได้รับความรู้ นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงแล้วก็กดติดตามผมนะครับ ฤทธิ์ หล่มสักนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ โอกาสหน้า สวัสดีครับ
Can you see the vision? Everything in this world will be okay. Can we be together all the way? I know you feel this movement right here. You just be